โอเค เราเจอกับคุณ jat นะ โอ้ย เรามียกม้าด้วยนี่นะ เราลืม โอ้ เฮ้ย อย่างนี้สบายแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้เราใช้สูตรอะไร แต่ว่า เราสบายแน่ อืม อันนี้เราน่าจะมีโอกาสชนะแล้วเพราะว่า คู่ต่อสู้เราตกกับดักนะ มาดูกันทำไม เนี่ย ม้าตัวนี้มัน overload อยู่ ใช่ม้ากินไม่ได้ เบี้ยตัวนี้กินไม่ได้เหลือเบี้ยตัวเดียว แล้วเราก็ได้ไง มันจะตีเข้าเพราะตรงนี้แหละ แต่ผมไม่รู้กันว่าจะชนะไหมนะ หรือจะกินนี่ดี แต่ที่เรามีไอเดียหนึ่งนะที่สวยงาม เหมือนเขาจะรู้นะ โอเค ผมว่ามันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องทำอะไรสักอย่าง ดูเหมือน ยังตีไม่เข้านะ ไม่เป็นไร ก็วนๆไปก่อนนะครับ เพราะมันยังไม่ได้ อืม สู้เราวันนี้มีแต่คนเดินเร็วนะ โอเคเราหมุนตัวนะขึ้นมายืนตำแหน่งได้ถูกต้องแล้วนะครับ โอเค และกินได้หมดทุกตัวนะครับฟรี เพราะว่า คู่ต่อสู้เรา เฮ้ยเขากินเราได้นี่ ผมเบลอ ผมเบลอแล้ว my gosh ไม่ดีนะ ต้องถอยมา defense แล้ว โอ้ย โอเค กินมาเราเลยก่อน เฮ้ยผมเบลอร์นะวันนี้ผมเบลอร์มากเลยไม่เห็นแท็กติกง่ายๆพวกนี้นะ my gosh หนักหนักหนัก เสมอเลยนะจะแพ้ด้วยตอนแรก แย่ วันนี้หนัก โอเคเรากดเม็ดเม็ดเดินเราโคนปาก คนนี้เหมือนเขาเดินดีเป็นทีทีนะ โอ้ อืม สู้แท็กติกกันไปกันมานะ
Yep.
พลาดกัน พลาดกันไปเรื่อยๆใครพลาด มากคนนั้นแพ้นะ แต่นี้มันเคลียร์แล้วไงเพราะว่าทุกอย่างไม่มีอะไรแล้ว easy แล้ว
Yep.
เออ
You. Yep.
โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เพจคุยหมากรุกกับเซนบอลทางเพจ Facebook และ GM วโรทาง YouTube ด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจหนังสือหรือคอร์สเรียนผมก็สามารถมาสมัครได้นะเพื่อสนับสนุนช่องหรือ
หิวน้ำอ่ะ ไปหยิบมาสิ
ศึกษาเอง
วิตอเดย์ดื่มตอนไหน ตอนยุ่ง
ก็ เหนื่อยอยู่เกมนี้ เกมเมื่อกี้เป็นเกมที่ตึงอยู่นะไม่ง่ายเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ